มุขเกรียนบุพเพสันนิวาส EP 2 พ่อมึงเป็นนักมวยใช่ไหม
อ๋อเจ้า
คะคุณแสน
ไอสัตว์กูมืนอ๋อเจ้า
คะ
รู้หรือไม่เดือนไหนมีชื่อสัตว์สองชนิด
เดือนธันวาหรือเปล่าคะ
ผิด
แล้วเดือนอะไรคะคุณพี่
เดือนมกรา
กูนี่เย็บกางเกงในเลยสัตว์
รวย
ฮะอะไรนะคะ
กรวย
ขอชัดๆเน้นๆค่ะ
กรวย
ฮะ
ไอ้ควย
แม่นายเจ้าคะ
อะไร
แม่นายรู้ไหมปลาที่ทำตัวขี้โกงเราเรียกปลานั้นว่าปลาอะไร
ปลาเลวไง
เขาเรียกว่ามัจฉาชีพค่ะ
ไอสัตว์
เมื่อวานไปกินกาแฟกับแม่มาหันไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียวกลับมาแม่หายเลยค่ะ
เอ้าหายได้ไงอ๋อเจ้า
คาเฟ่เอาแม่ซ่อนค่ะ
กฤษณกาลีทำงาน
แม่นายเจ้าคะ
ไอสัตว์กูยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อเจ้ารู้ไหมลิงอะไรใหญ่กว่าลิงลม
ลิงกอริลลาค่ะ
ลิงพายุ
คุณพี่เลิกกับแฟนทำไมคะ
อ๋อเจ้ารู้ไหมวันหนึ่งผมค่ายาวกี่เส้น
ไม่รู้ค่ะ
ดีแล้วแหละอย่ายุ่งกับผมเลย
มึงว่ากูเสือกใช่ไหม
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
อ๋อเจ้านกอะไรขี้หวงที่สุด
นกมะเขือค่ะ
ผิด
แล้วมันนกอะไรคะคุณพี่
นกหวงขวานเดี๋ยวมึงจะโดนเฉียงด้วยขวานไอสัตว์
นกอะไรมาพร้อมข้าวเหนียวส้มตำ
นกแก้วนกขุนทอง
นกพิราบห่านอะไรไปรักคนอื่นมากกว่า
ห่านอะไรคะ
ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
เสียอยากไปรักคนอื่นมากกว่า
กูขอลงนรกแป๊บหนึ่ง
คุณพี่คะ
ว่าไง
พูดตามดิฉันนะคะ
ว่ามาเลย
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
พูดไว
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ๆพูดไว
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ๆพูดไวๆกูให้มึงพูดคำว่าไวๆไอ้สัตว์
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
สัตว์ที่สั้นที่สุดคือสัตว์อะไร
แมวค่ะ
ผิด
และสัตว์อะไรคะ
สัตว์เส้นเดียว
อ๋อเจ้ารู้ไหมเพลงอะไรโกหกทั้งเพลง
เพลงอะไรคะคุณพี่
ก็เพลง
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราชุบก็ชอบไปโรงเรียน
ชอบไปชอบไปโรงเรียน แม่นายเจ้าคะ
กูสงสารเลยสัตว์ สัตว์อะไรเกิดมาเพื่อทำลายหนังโป๊
สัตว์อะไรคะ
พังพร
เจ้าเป็นคนกำเริบ ไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ จิตใจ
พอ เดี๋ยวกูจัดให้ ไอ้มนุษย์สามานเชี่ยวชาญแต่เรื่องชั่ว แกงคั่วหอยขมนิยมแต่เรื่องผิดจิตวิปลาสธาตุเงินตากระดายอดหักไม้หลักปักขี้เลนยิ่งเลนหางไหมตะไคร่ในท่อน้ำยำตับเป็ดพูดเทสหน้าด้านๆคอหานส้วมซึมอึมครึมตลอดชาติจอมเทียนเสี้ยนตะบันมาปากปากกะโหโถส้วมสาธารณะกระบะขี้แมวเรือแจว20ฝีพายควายเขาหักปักโคนเลนเถนตกใต้ถุนเนรคุณแผ่นดินเกิดไอ้ระเบิดแสวงเครื่องคกกระเดือกตำข้าวมะพร้าวห้าวยัดปากสากกระเบือยัดก้นคอยแต่เลียเตี้ยหมาตื่นปืนกระบอกโคนไอ้กบฏต่อพระราชบัลลังก์กล้าคิดไม่ออกจริงๆเรื่องคำด่าเนี่ย
คนอะไรไม่รู้ ยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ What the fuck?